สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ลวนจะพาทุกคนมาดูนี่จ้ะผลไม้ชนิดนี้นะจ้าทุกคน ชื่ออะไรลวนก็ไม่แน่ใจนะจ้าทุกคนจ้าลวนซื้อมาก็ประมาณสองสองปอนด์กว่าๆจ้ะก็ตกแล้วก็ประมาณอาจจะร้อยบาทนะจ้าทุกคน ผลไม้ชนิดนี้ก็มาจากประเทศอิตาลีนะจ๊ะทุกคนที่เขานำมาขายที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ก็ มาจากเกาะนะจ๊ะเกาะที่อิตาลีนะจ๊ะเขาเรียกว่าเกาะ ซิซิลีนี่แหละจ้ะเกาะซิซิลีนะจ๊ะเนาะจ้ะ แต่ลวนคิดว่าเขาเหมือนลูกเดี๋ยวนะจ๊ะทุกคน จ้ะเขาลวนว่าเขาเหมือนลูกอันนี้นะจ๊ะคล้ายๆลูก แก้วมังกรนะจ๊ะทุกคน แต่เขาลูกเล็กเนาะ จ้ะ ทุกคนจ้ะ ก็มีหลายลูกนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวลวนจะเทใส่กระด้งนะจ๊ะ โอ้ทุกคน นี่จ้ะ ก็มีหลายลูกอยู่นะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่ มี หลากหลายสีด้วยจ้ะ ก็จะมีสีนี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็หรือว่าเขายังไม่สุกเต็มที่เขาก็เลยเป็น สีไม่เหมือนกันเนาะลวนก็ไม่แน่ใจจ้ะนี่จ้ะ ตอนที่ลวนเคยไปเที่ยวแกรนคานาเรียที่ประเทศสเปนนะจ๊ะเป็นเกาะของสเปนนะจ๊ะ เขาก็จะลวนมองเห็นว่ามันมันคล้ายๆลูกอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน มันเป็นเหมือน ต้นตะบองเพชรนะจ๊ะทุกคนเนาะต้นของแต่ลวนไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดนั้นหรือเปล่าเนาะ ทุกคนนี่จ้ะแต่ลวนแต่ลวนว่าลักษณะเขาจะคล้ายๆกับ แก้วมังกรมากกว่าเนาะลูกเขาเนี่ยจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยว เรามากินด้วยกันเลยนะจ๊ะทุกคน ลวนจะเลือกลูกลวนขอลูกสีเหลืองก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะ สีเหลือง เนี่ยนะจ๊ะ กล้องก็ไม่เห็นนี่จ้ะเดี๋ยวนะ โอ้ไม่นะ อืมทุกคนจ้ะ เอออืม เดี๋ยวลวนจะให้ทุกคนได้ดูใช่จ้ะทุกคน ถ้าลูกสีเหลืองนะจ๊ะ เขาก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ข้างในเขาเนาะนี่จ้ะ เป็นสีเหลือง จ้ะทุกคนเขาก็กลิ่นกลิ่นเขาก็ ธรรมดาเลยจ้ะ ก็ไม่ได้ว่าหอมมากอะไรมากนะจ๊ะทุกคน อืม เดี๋ยวลวนจะลองกินดูนะจ๊ะว่าลูกสีเหลือง นี่จ้ะสีเหลืองแล้วก็ข้างในก็เหลืองนะจ๊ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงลวนก็ซื้อมาได้หลายวันแล้วแหละจ้ะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยพาทุกคนมาชมนะจ๊ะ อืม อืม หวานนิดหนึ่งจ้ะแต่เม็ดเขาจะแข็งมากจ้ะทุกคน เม็ดเขาแข็งมากเลยจ้ะ ไม่ไม่เหมือนแก้วมังกรเนาะแก้วมังกรเม็ดเขาจะไม่แข็ง อืมเม็ดแข็งมาก อืม รสชาติก็ รวมมาจัดว่าอร่อยนะจ๊ะทุกคน อ่าเมล็ดของเขานะจ๊ะจะแข็งคล้ายๆเม็ดอ่าเมล็ดของ อันนั้นนะจ๊ะ บ้านเราบ้านภาษาลาวล้วนเขาเอ่นว่าหน่วยบักซีดานะจ๊ะเม็ดเขาคล้ายๆอย่างนั้นเลยจ้ะอ่าลูก เขาเรียกพุทราหรือเปล่าล้วนไม่แน่ใจเออฝรั่งฝรั่งโทษทีจ้ะคล้ายๆเม็ดเม็ดฝรั่งเลยจ้ะ อืม อืม เคี้ยวยากเคี้ยวเม็ดเขายากนะจ๊ะ อืม ล้วนว่าอาจจะไม่กินเม็ดหมด หรือว่าไม่แน่ใจนะจ๊ะแต่ อืม เคี้ยวยากจ้ะทุกคน แต่รสชาติอร่อยอยู่นะจ๊ะล้วนว่าอร่อยอยู่ อืม เดี๋ยวลวนจะพาทุกคน เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ลวนผ่าผ่าสีเหลืองนะจ๊ะทุกคน อืม ลวนผ่าลูกสีเหลือง ตอนนี้ลวนจะผ่าลูกสี สีนี้จ้ะ สีม่วงหรือเปล่าจ๊ะม่วงอมชมพูนิดหน่อยหรืออะไรเนี่ยจ้ะทุกคนจ้ะ ลวนจะผ่าลูกนี้ดูเนาะ ว่าลูกนี้ข้างในเขาจะออกมาเป็นสีอะไรนะจ๊ะทุกคน คิดว่าคงจะเป็นสีเหมือนเปลือกเขาเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวนะจ๊ะอืมโอ้ใช่จริงๆด้วยทุกคน อืมเสียดาย เสียดายอย่างหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่า เมล็ดเขาจะแข็งหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเมล็ดหรือว่าเม็ดของเขาไม่แข็งนะรสชาติอร่อย ก็นิ่มดีนะจ๊ะเนื้อของเขา จริงจ้ะทุกคน ถ้า ลูกสีอะไรเมล็ดเขาก็เอ้ยไม่ใช่ข้างในเขาก็จะเป็นสีนั้นจ้ะ ทุกคนเดี๋ยวนะ นี่จ้ะทุกคน จะเป็นสีนี้เลยจ้ะสีแดงนี้เนาะ แดง เนาะเหมือนเปลือกเขาเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะกิน อ่าอู้ อันนี้น้ำจะเยอะมากเลยจ้ะทุกคนน้ำเยอะมาก จูซี่เขา เดี๋ยวนะจ้า สีแดงมากเลยนะจ๊ะทุกคน <coughs> น่ากิน รู้สึกเขาจะมีน้ำเยอะนะจ๊ะทุกคนไหลออกมา อืม อืม มีน้ำเยอะจ้ะ เม็ดเขาก็จะแข็งเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน แต่รสชาติใช้ได้นะจ๊ะ อร่อยอยู่จ้ะ อืม แต่แบบว่าเสียอย่างเดียวเม็ด เมล็ดเขาแข็งไปหน่อย เนื้อเขาก็จะดีอยู่จ้ะ นิ่มดี อืม อืม แต่ชนิดนี้รู้สึกว่าของสีแดงนี่นะจ๊ะ เขาจะมีน้ำเยอะหน่อย จูซี่อยู่ อืม ก่อนเปื้อนเลย ไม่ใช่เปื้อนแบบว่า น้ำไหลออกมาจ้ะ อืม อืม แข็ง เดี๋ยวนะจ๊ะทุกคน แต่รสชาติจะไม่หวานเหมือนสีเหลืองนะจ๊ะ สีเหลืองจะหวานกว่าจ้ะ อืม แต่เม็ดสีนี้จะอ่อนกว่า หรือว่าเป็นเพราะลูกอ่อนล้วนว่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ ลวนลวนเอาทิชชู่มาจ้ะ เดี๋ยวลวนจะพาทุกคน คิดว่าคงมีแค่สองชนิดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวลวนจะพาทุกคนผ่าลูกนี้ดูนะจ๊ะ คิดว่าลูกนี้ก็อาจจะเป็นชนิดสีเหลืองนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยจ้ะทุกคน อืม ใช่จ้ะ มีสอง มีสองสีจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นชนิดสีเหลืองนะจ๊ะ สีเหลืองกับสีนี้แหละจ้ะ อืม แดง นี่จ้ะ มีสองสีนะจ๊ะทุกคน อืม เดี๋ยวลวนผ่าลูกนี้ดูเนาะ เสียดายนะจ๊ะ เม็ดเขาแข็งไปหน่อย อ๋อ ก็นี่แหละจ้ะทุกคน สีเหลือง ล้วนว่าก็นี่แหละจ้ะเนาะ เหมือนกัน แต่อันนี้จะสุกมากกว่า ก็เลยเป็น อ่า ออกสีต่างนิดหนึ่งจ้ะ อืม จ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองกินลูกนี้นะจ๊ะ กินลองกินลูกนี้อีกจ้ะทุกคน อืม อืม จ้ะ จ้ะ อืม อืม ลวนไม่แน่ใจลูกนี้ เม็ดไม่ค่อยแข็งมากเหมือนลูกแรกเลยจ้ะ หรือว่าเขายังไม่สุกเต็มที่ อืม แต่อันนี้นะจ๊ะ เม็ดแข็งมาก อันนี้ไม่ค่อยแข็ง อืม รสชาติก็อร่อยดีอยู่จ้ะทุกคนใช้ได้อยู่ อืม แต่ลวนชอบสีเหลืองมากกว่าสีแดงนะจ๊ะ อืม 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 ทุกคนจ้า นี่จ้ะ ที่ Luan เมื่อกี้ Luan ก็กินไปอย่างละชิ้นอย่างละครึ่งครึ่งนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ยาวไปหน่อยนะจ๊ะก็ อืมจ้ะ Luan ก็ <laughs> จะจบท้ายลงอย่างนี้แล้วจ้ะ จ้ะทุกคนจ้า ทุกคนจ้า Luan ก็ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะก็ คลิปนี้จบแค่นี้นะจ๊ะทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า